ไอ้โอ๊ตอุ้มดิไหน โอ้แม่ยังช็อกอยู่ นู่น ยังช็อกยัง
โอ้โห เด็กทารกค่ะคุณผู้ชม
คานออกมากลางถนนเลยนะฮะ
คลานกลางถนนเลยแล้วคือท่ามกลางแดดร้อนๆพื้นยางมะตอยแบบนี้เนี่ยนะคือมันก็ร้อนๆนะนะเด็กคลานออกมาขนาดนี้ได้ยังไง
ปกติเราจะคลิปนี้จากประเทศจีนเป็นหลัก
ค่ะ
ฮะคราวนี้มีที่ประเทศไทยแล้วนะฮะ
นครสวรรค์อำเภอชุมแสงค่ะเหตุการณ์นี้คือเด็กอยู่บ้านใกล้ๆตรงจุดที่เจอนั่นแหละคือลักษณะก็คือเด็กคลานออกมาโดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ โอ้โห
ว่าเด็กคลานออกมาไกลขนาดนี้สำหรับเด็กมันไกลนะคะ หลังจากนี้เห็นบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งรีบมารับตัวเด็กเข้าบ้านไปขอบอกขอบใจเสร็จแล้วก็ตกใจมากรีบพากลับเข้าบ้านใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โหมันคานออกมากี่เมตรอะเด็กครับจากบ้านนะบ้านหลังนั้นประมาณสักสิบสิบสิบห้าเมตรนะฮะ
ค่ะแต่เด็กทารกอ่ะ
โอ้ไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเห็นเลยนะครับ
ไม่มีเลยไม่มีเลยแล้วดูรถเนี่ยขนาดถ่ายไปมอเตอร์ไซค์ก็ขวักไขว่รถก็แล่นไปแล่นมากระบงกระบะมาเด็กรอดมาอยู่ถึงกลางถนนน่ะเรื่องนี้ต้องคุยกับคนที่ไปอุ้มเด็กพากลับไปส่งแม่หน่อยนะคะคุณไกรฤกษ์ชัยศรีชุติชัยค่ะ
อ๋อไอ้คนใช่ไหม
อยู่บนถนนก็ไม่ร้องครับ ผมไปอุ้มแล้วถึงน้องถึงจะร้อง
แล้วจากเหตุการณ์เหตุการณ์วันนั้นนะสื่อโซเชียลลงไปเนี่ยเขามีการเข้ามาชมเราว่าเป็นพลเมืองดีเนี่ยแนวความคิดของเราเป็นยังไงมั่ง
เออก็รู้สึกดีครับบางทีก็เราก็แบบ รู้สึกดีพี่แบบไงเราก็ทำอยู่แล้วเรื่อยๆพี่บางทีใช่ครับ แต่อันนี้มาเจอกับตัวเราก็ไม่คิดว่ามันจะไอ้นี่ไง ใช่บางคนก็ทักมาขอบคุณในเฟซก็เยอะเยอะครับ
โอ้อย่างนี้ต้องขอบคุณจริงๆ
เออเหตุ ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะคือปกติเด็กที่ข้าม